ขอเจริญพรแม่ยังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะเปิดวิทยุ มารอติดตามรับฟังธรรมะจากรายการนี้ วันก่อนอาตมาให้ญาติโยม ได้ฟังเรื่องของการถวาย ปาฏิปุคคลิกทานแล้วก็ สังฆทานนะในทักษิณาทักขิณาวิภังคสูตร มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต เรื่องของพระนางมหาประชาบดีโคตมี ซึ่งญาติโยมก็คงจะติดตามรับฟังอยู่ ในวันนี้อาตมาอยากจะให้ญาติโยมได้ฟัง เรื่อง ของพระนางมหาประชาบดีก่อนที่พระนางจะ ทำจีวร ด้วยพระองค์เองไปถวายพระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วก็อยู่ในอรรถกถานะแล้วก็มีข้อความ ที่น่าฟัง อยู่หลายข้อความในอรรถกถาที่ท่านขยาย ความในพระบาลีเนี่ย เดี๋ยวญาติโยมลองฟังดูนะในอรรถกถา ทักษิณาทักขิณาวิภังคสูตรนะ ทักษิณาวิภังคสูตรมีคำเริ่มต้นว่าข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ ในทักขิณาวิภังคสูตรนั้นบทว่ามหาประชาปตีโคตมี ได้แก่พระโคตว่าโคตมี ก็ในวันขนานพระนามพราหมณ์ทั้งหลาย ได้รับสักการะแล้วเห็นพระลักษณะ สมบัติของพระนางแล้วได้พยากรณ์ว่า ถ้าพระนางนี้จักได้พระธิดา พระธิดาจักเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าจักได้พระโอรส พระโอรสจักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระประชาของพระนางจักเป็นผู้ยิ่งใหญ่ โดยประการแม้ทั้งสองนั้นเทียว ดังนี้ พระญาติทั้งหลายจึงได้ขนานพระนามพระนางว่าประชาบดี ด้วยประการฉนี้อืมอันนี้ ทำไมจึง ตั้งชื่อขนานพระนามพระนางว่า ประชาบดีนะโคตมีก็หมายถึงโคตนะโคตมโคตนะนะ คือกลุ่มพระประยุรญาติของพระพุทธเจ้า ที่จริง ในวันที่พระนางประสูตินะนะ โหรทั้งหลายก็พยากรณ์ว่าถ้าพระนางมีโอรส ก็ดีหรือมีพระธิดาก็ดีพระโอรสก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หรือพระธิดาก็จะได้เป็น อัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ พระนางก็มีพระโอรสหนึ่งแล้วก็พระธิดาหนึ่ง เมื่อมาอภิเษกสมรสกับ พระเจ้าสุโธทนะแล้วนะ คือเจ้าชายนันทะเป็น โอรส ของพระนางแล้วก็พระนาง อารูปานันทาเถรีเนี่ยก็เป็น พระธิดา ของพระนางนะ ตอนหลังทั้งสอง เจ้าชายนันทะก็ดีหรือว่าเจ้าหญิง รูปานันทาก็ดีก็ได้ ออกบวชนะโยม อันนี้ก็ เรื่องราวของพระนางก็จะย่อนะซึ่งญาติโยมก็คงจะ พอเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วนะ ทีนี้ เป็นอย่างไรโยมแต่ในสูตรนี้ท่านรวมเอาพระโคตรด้วยจึงกล่าวว่ามหาประชาบดีโคตมี ในบทว่าณวังได้แก่ใหม่ บทว่าสามังวายิตังคือ ทรงทอเองด้วยพระหัตถ์ ก็ในวันนั้น พระนางมหาประชาบดีโคตมี อันหมู่พระพี่เลี้ยงนางนมแวดล้อมแล้วเสด็จมาสู่โรงงานทอผ้า ของศิลปินทั้งหลาย ทรงจับปลายกระสวย ได้ทรงทำอาการแห่ง แห่งการทอผ้า คำนั้นท่านหมาย ถึงการทอผ้านั้นอ๋อที่จริงพระนางไม่ได้ทำพระ พระองค์เดียวตลอดทั้งผืนนะ เพียงแค่ ไปสู่โรงทอผ้าแล้วก็ไปจับ กระสวยบ้าง จับหูกบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะนะ ที่ว่าหมายเอาทำเองในนี้ก็ว่า ช่วยช่างหูกทำเป็นบางครั้ง ไม่ใช่ทำเองทั้งหมด ถามว่าพระนาง โคตมีทรงเกิดพระทัย คือมีจิตใจดำริเพื่อจะถวายผ้าคู่หนึ่งแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าในการไหน ทำไมพระนางจึงคิดที่จะทำจีวรมาถวายพระพุทธเจ้า ตอบว่าในการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบรรลุอภิสัมโพธิญาณแล้ว เสด็จมาสู่กรุงกบิลพัส โดยการเสด็จครั้งแรก จริงอย่างนั้นพระเจ้าสุทโธทนะ มหาราชทรงพาพระศาสดาซึ่งเสด็จบิณฑบาต ให้เสด็จไปยังพระราชนิเวศของพระองค์ ครั้งนั้นพระนางมหาประชาบดีโคตมี ทรงเห็นพระรูปโสภาของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ทรงพระดำริว่าพระอัตภาพของบุตรเรางดงามหนอ ดังนี้ ลำดับนั้นพระนางก็เกิดพระโสมนัสเป็นกำลัง แต่นั้น พระนาง มีทรงมีพระดำริว่า เมื่อบุตรของเราอยู่ในท่ามกลางวังตลอดยี่สิบเก้าปี วัตถุที่เราให้แล้วด้วยโดยที่สุดแม้สักว่าผลกล้วยนั้นเทียวไม่มีเลย โอ้แสดงว่า สมัยที่เป็นพระกุมารนะเป็นพระโอรสอยู่ที่พระราชวังเนี่ย พระนางไม่ได้ให้ผลกล้วยเลยคือว่าไม่ได้ให้ทานกับ พระราชโอรสแม้แต่ผลกล้วยนะคือว่าอาจจะอยู่คนละตำหนักแล้วก็มอบหมายให้พี่เลี้ยงนางนมทั้งหลาย ช่วยกันดูแลพระโพธิสัตว์ นะ พระนางที่จะ ยื่นให้ ด้วยพระหัตถ์เองนี่ ไม่มีเลยวันนั้นแต่โยมแม้แม้เพียงแค่ผลกล้วยผลเดียวนะพระนางมาดำริอย่างนี้นะ แม้บัดนี้เราจักถวายผ้าจีวรแก่บุตรนั้น ทรงยังพระหทัย ทรงยังพระหฤทัยให้เกิดขึ้นว่า ก็ในกรุงราชคฤห์นี้มีผ้าราคาแพงมาก ผ้าเหล่านั้น ย่อมไม่ยังเราให้ดีใจ ผ้าที่เราทำเองนั้นแลย่อมยังเราให้ดีใจได้เราจะ เราจำต้อง ทำผ้าถวาย เราจำจะต้องทำผ้าเองถวายดังนี้ อันนี้พระนางก็ดำริแม้จะไปซื้อผ้า ที่อยู่ในตลาดซึ่งถือว่า เป็นผ้าที่มีราคาแพงก็มีเยอะนะแต่พระนางก็คง คือดำริว่าไม่ไม่ดีใจไม่ปลื้มพระทัยนะ ผ้าที่เราทำด้วย มือของตนเองเนี่ยจะดีใจมากกว่านะ ครั้งนั้นพระนางทรง ให้นำฝ้ายมาจากตลาด ทรงขยำ ทรงยีด้วยพระหัตถ์ กรอได้อย่างละเอียดทรงให้สร้างโรงงานทอผ้าภายในพระราชวังนั้นเทียว ทรงให้เรียกช่างศิลป์ ทั้งหลาย พระราชทานเครื่องบริโภคขาธนียะและโภชนียะ ของพระองค์นั้นแล ให้แก่ช่างศิลป์ทั้งหลาย อ๋อเรียกว่าประทาน อาหารอย่างดีนะที่พระองค์ทรงเสวยเองเนี่ย ให้แก่พวกช่างศิลป์คือช่างหูกนะ แล้วทรงให้ทอผ้า ก็พระนางอันคณะพระพี่เลี้ยงนางนมแวดล้อมแล้ว เสด็จไปจับปลายกระสวยตามสมควรแก่กาลเวลา ในการที่ผ้านั้นทอเสร็จแล้วทรงทำการสักการะ แก่ช่างศิลป์ทั้งหลายแล้ว ทรงใส่ผ้าคู่หนึ่ง ในหีบอันมีกลิ่นหอม ทรงให้ถือผ้าทูลแด่พระราชาว่า หม่อมฉันจักถือผ้าจีวรไปถวายแก่บุตรเรา พระพระราชาตรัสสั่งให้เตรียมทางเสด็จ ราชบริวารทั้งหลายปัดกวาดถนนตั้งหม้อน้ำเต็ม ยกธงผ้าทั้งหลาย ตกแต่งทางตั้งแต่พระทวารพระราชวัง จนถึงพระวิหารนิโครธาราม ทำทางให้เกลื่อนกลนด้วยดอกไม้โยมเนาะ คล้ายๆอืมอะไรนะ พระเวสสันดรนะโยมตอนพระเวสสันดรเนี่ย ตอนพระเวสสันดรเสด็จกลับ เมืองอะโยม อันนี้ก็ที่จริง นิโครธารามกับกรุงกบิลพัสก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะโยมนะ ประดับตกแต่งหนทางอย่างสวยงามมางั้นเถอะ ฝ่ายพระนางมหาประชาบดี ประดับเครื่องอลังการทุกอย่าง ผู้อัน คณะพระพี่เลี้ยง นางนมแวดล้อมแล้ว ทรงทูลหีผ้า เสด็จไปยังสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผ้าใหม่คู่นี้ของหม่อมฉัน ดังนี้เป็นต้นเหมือนกับเรื่องในพระบาลีที่โยมได้ฟังมา ในบทว่าทุติยัมปิโขความว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนโคตมี พระนางจงถวายสงฆ์เถิด พระนางมหาประชาบดีโคตมีได้กราบทูลอ้อนวอนว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันอาจเพื่อถวายจีวรทั้งหลายจากคลังผ้าแก่ภิกษุร้อยรูปบ้าง พันรูปบ้าง ก็ผ้าใหม่คู่นี้หม่อมฉันกรอได้เองทอเองตั้งใจอุทิศ พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดรับผ้าใหม่คู่นั้น ของหม่อมฉันเถิด อันนี้พระนางก็ได้ทูล แด่พระพุทธเจ้านะที่พระพุทธองค์ทรงห้ามนะ คือพระนางสามารถที่จะถวายผ้าใหม่ๆดีๆเลย ให้แก่พระภิกษุจะเป็นร้อยรูปพันรูปนี่ก็สามารถถวายได้ แต่ผ้าผ้านี้ผ้าผืนนี้พระนางได้ทรงทำเองนะ อยากให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับนะ พระนางกราบทูลอย่างนี้ถึงสามครั้งแม้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสห้ามอย่างนั้นเทียว ถามว่าก็เพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงให้ถวายผ้าใหม่ คู่ที่พระนางจะถวายแด่พระองค์แก่ภิกษุสงฆ์เล่าทำไมพระองค์จึงไม่ทรงรับเอง ทำไมจึง รับสั่งให้พระนางถวายสงฆ์ตอบว่าตอบว่าเพราะเพื่อทรงอนุเคราะห์พระมารดา อนุเคราะห์ก็คือว่าให้ได้บุญเยอะๆนั่นเองโยม ก็ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทรงมีพระดำริว่า เจตนาสามอย่างคือบุพเจตนา มุญจนะเจตนาอัปปราประเจตนา คือว่าเจตนาก่อนให้ก็ดี ขณะให้ก็ดีและหลังให้ก็ดีของพระนางมหาประชาบดีนี้ เกิดขึ้นปรารภเราแล้ว คือปรารภพระพุทธเจ้าแล้วนะ จงเกิดขึ้นปรารภภิกษุสงฆ์บ้างเมื่อเป็นเช่นนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้เจตนาทั้งหกอย่าง จะรวมเป็นอันเดียวกันจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขตลอดกาลนานแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมีนั้นดังนี้ อันนี้ก็ คือ ถ้าถวายพระพุทธเจ้าถ้าพระพุทธเจ้าทรงรับนะ พระนางก็จะได้เพียงแค่เจตนาสามเฉพาะพระพุทธเจ้าแต่เจตนาสำหรับสงฆ์พระนางก็ไม่ได้ เมื่อพระนางไม่ได้ถวายสงฆ์ บุญก็น้อยอานิสงส์ก็น้อยเพราะว่าได้ถวาย ปารภ เฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ในขณะที่พระนางตั้งเจตนามาถวายพระพุทธเจ้าเจตนาสามการคือ ก่อนให้ขณะให้หลังให้ของนางก็เกิดขึ้นแล้ว ทีนี้เมื่อพระนางปารภจะถวายสงฆ์ นะและพระนางก็ได้ถวายสงฆ์ เจตนาสามการที่ปารภสงฆ์ก็เกิดขึ้นด้วยดังนั้นเจตนาหก เจตนาหกโดยอาศัยพระพุทธเจ้าสาม อาศัยพระสงฆ์สามเนี่ยพระนางจึงได้ทั้งเจตนาหก ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขตลอดกาลนานแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมีดังนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์จึงไม่ทรงรับนะข้อความนี้ญาติโยมก็คงจะเข้าใจ ทีนี้ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสห้ามถึงสามครั้งทรงให้ถวายแก่สงฆ์ทรงมุ่งหมายอะไร ตรัสอย่างนั้นเพื่อชนรุ่นหลัง ทำไมจึงให้ถวายสงฆ์ด้วย นะ ตรัสอย่างนั้นเพื่อชนรุ่นหลังและเพื่อทรงให้เกิดความยำเกรงในสงฆ์ด้วย ในว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระดำริอย่างนี้ว่าเราไม่ดำรงอยู่นาน คือพระศาสดาจะต้องนิพพานนะนะ แต่ศาสนาของเราจักตั้งอยู่ในพระภิกษุสงฆ์ เมื่อพระองค์ทรง ดับขันธปรินิพพานแล้วเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ก็ ก็ยังดำรงอยู่ยังทรงพระศาสนาอยู่นะชนรุ่นหลังจักยังความยำเกรงในสงฆ์ให้เกิดขึ้น ดังนี้จึงทรงห้าม ถึงสามครั้งแล้วทรงให้ถวายสงฆ์ อันนี้ก็เป็นพระดำริของพระพุทธเจ้านะ ที่พระองค์ทรงมองเห็นการไกลว่าอนาคตเนี่ยคณะสงฆ์จะดำรงอยู่ถ้าเราไม่ตัดอย่างนี้ อุบาสกอุบาสิกาก็จะมุ่ง มาถวายแต่พระพุทธเจ้าไม่เห็นความสำคัญของการถวายพระสงฆ์ บำรุงอุปถากพระสงฆ์ ดังนั้นการที่พระองค์ทรงให้พระนาง ถวายแก่พระสงฆ์นั้น ก็เป็นการทำเป็นตัวอย่างให้แก่อุบาสกอุบาสิกานะ อุบาสกอุบาสิกา ได้มีพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างว่าพระองค์ทรงเคารพสงฆ์ยำเกรงสงฆ์ ใน หลังจากที่พระองค์ทรงนิพพานแล้วเนี่ย อุบาสกอุบาสิกาก็จะได้อุปถัมภ์อุปถัมภ์พระสงฆ์เป็นเหตุให้พระศาสนา ดำรงอยู่นานนะ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้นพระศาสดาจึงทรงให้ถวายผ้าใหม่คู่หนึ่ง แม้ที่พระนางจะถวายแด่พระองค์ให้แก่สงฆ์ ทักขิไณยบุคคลชื่อว่าสงฆ์เพราะฉะนั้นชนรุ่นหลัง ยังความยำเกรงให้เกิดขึ้นในสงฆ์จักสำคัญปัจจัยสี่ เป็นสิ่งพึงถวายสงฆ์ สงฆ์เมื่อไม่ลำบากด้วยปัจจัยสี่จักเรียนพระพุทธวจนะ ทำสมณธรรมเมื่อเป็นอย่างนั้นศาสนาของเราจักตั้งอยู่ถึง ห้าพันปีดังนี้อ๋ออันนี้ก็ คิดว่าญาติโยมคงจะ พอเข้าใจนะ ทีนี้ข้อความในอรรถกถานี้ก็มีเยอะมากโยม อธิบาย ศัพท์แต่ละบทแต่ละบท มากมายพอสมควรนะอาตมาคงจะไม่อ่านให้ญาติโยมฟังทั้งหมดถ้าโยมอยากทราบรายละเอียด โยมก็ ลองมาอ่านดูก็แล้วกันนะ ทีนี้อาตมาจะให้โยมอ่านตรงนี้ที่ท่านขยาย เรื่องของ อานิสงส์การให้ทาน ร้อยเท่าพันเท่านะ ในตรงนี้นะโยมเดี๋ยวให้โยมฟัง ในบทตรงนี้ที่ว่า บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงกำหนดวิบากคืออานิสงส์ของทักษิณา เป็นปาติกบุคลิกคือให้เฉพาะเจาะจงจึงตรัสว่า ตัต ตรานันทะเป็นต้นในบทเหล่านั้นบทว่าติรัจฉานคเตความว่า ทานใดที่บุคคลให้แล้วเพื่อเลี้ยงด้วยอำนาจแห่งคุณ ด้วยอำนาจแห่งอุปการะทานนี้ไม่ถือเอา ทานแม้ใดสักว่าข้าวคำหนึ่งหรือคำหนึ่ง หรือครึ่งคำโยมอันบุคคลให้แล้ว ทานแม้นั้นไม่ถือเอาแล้ว คือที่ว่าให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ย มีอานิสงส์ร้อยเท่าเนี่ย ท่านหมายถึงทานประเภทไหนโยมลองฟังดูนะ ทาน ส่วน ทานใดอันบุคคลหวังผล แล้ว ให้ตามความต้องการแก่สัตว์ทั้งหลาย มีสุนัขสุกรไก่และกาเป็นต้นตัวใดตัวหนึ่งที่มาถึง ทรงหมายถึงทานนี้จึงตรัสว่าให้ทานในสัตว์เดรัจฉาน ดังนี้ ที่ว่ามีอานิสงส์ร้อยเท่านะโยม ท่านบอกว่าทานอันใดที่เราให้ด้วยอำนาจแห่งคุณเนี่ยหมายความว่า สัตว์เดรัจฉานตัวนี้มันมีอุปการะแก่เรามันทำประโยชน์ให้เรา เราก็ ให้อาหารมันกิน เลี้ยงดูมันตอบแทนมัน การให้ทานอย่างนี้ก็เป็นบุญอยู่แต่ไม่ใช่บุญที่มีอานิสงส์ร้อยเท่า ใน ในการให้ทานตรงนี้นะ เช่นเราเลี้ยงสุนัข เลี้ยงสุนัขเลี้ยงวัวควายเลี้ยงช้างม้าอะไรต่างๆที่มันมีอุปการะคุณแก่เราเนี่ย หรือว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเพื่อที่จะเอาเนื้อมันมาเป็นอาหารตรงนี้ไม่ ไม่ใช่ ความหมายการให้ทานในตรงนี้นะ การให้ทานในตรงนี้ ท่านหมายเอา บุคคลที่ รู้อานิสงส์ของการให้ทาน หวังอานิสงส์ หวังอานิสงส์ว่าการให้ทานนี้ จะส่งผลความสุขมาให้เราแล้วให้แก่สัตว์ตัวใดตัวหนึ่ง มีสุนัขสุกรไก่และกาเป็นต้น ที่มันหิวโหย มาถึงเราเฉพาะหน้านะเราเกิดความเมตตามันสงสารมัน แล้วนำอาหารให้มันกินพอแก่ความต้องการของมันนะ อันนี้ต้องให้พอแก่ความต้องการคือให้มันกินจนอิ่มเหมือนนั้นเถอะ การให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้จึงจะมีอานิสงส์ ร้อยเท่านะ ในบทว่าสัตตคุณาได้แก่มีอานิสงส์ร้อยเท่า บทว่าปาติกังขิตัพพาคือพึงปรารถนามีอธิบายว่า ทักษิณานี้ย่อมให้อานิสงส์ห้าร้อยเท่าคืออายุร้อยเท่าวันนะร้อยเท่าสุขร้อยเท่าพละร้อยเท่า ปฏิภาณร้อยเท่า ทักษิณาให้อายุในร้อยอัตภาพ ชื่อว่าอายุร้อยเท่าโยม ให้วันนะ ในร้อยอัตภาพชื่อว่าวันนะร้อยเท่าให้สุขในร้อยอัตภาพชื่อว่าสุขร้อยเท่า ให้พระในร้อยอัตภาพชื่อว่าพระร้อยเท่าให้ปฏิภาณทำความไม่สะดุ้ง ในร้อยอัตภาพชื่อว่าปฏิภาณร้อยเท่า แม้ในภพร้อยเท่าที่กล่าวแล้วก็มีเนื้อความอย่างนี้แลอันนี้ท่านอธิบายโยม ว่าอานิสงส์ร้อยเท่า เป็นอย่างไรนะทีนี้ท่านบอกว่า ให้กับผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำโสดาปัตติผลให้แจ้งเนี่ยท่านบอกว่าแม้อุบาสกพูดถึงไตรสรณะโดยที่สุดเบื้องต่ำชื่อว่าปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล แม้ทานที่ให้ในอุบาสก ก็คือผู้เจริญวิปัสสนาอยู่นะอุบาสกอุบาสิกาแม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลนะ แม้ทานที่ให้ในอุบาสกผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลนั้น นับไม่ได้ประมาณไม่ได้อ่าอันนี้ญาติโยมก็พอเข้าใจ อาตมามองดูเวลาแล้วเวลาก็จวนจะหมดแล้วโยม <laughs> แท้จริงข้อความก็ยังมีอีก ยังมีอยู่บ้างนะโยมนะ เอออาตมาว่าจะเลยไปเนี่ย เดี๋ยวอาตมาอ่านให้โยมฟังเลยดีกว่านะ นะแต่ว่าคงจะฟังวันใหม่โยมวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยม อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟัง ไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทุกหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร